ผมเจมส์คันนิงแฮมนะครับและนี่คือ อีทสตรีท รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับอาหารอร่อยที่หลากหลายครับ ช่วงแรกเราไปกันที่โตรอนโตออนทาริโอนะครับกับเมนูผู้ดีอังกฤษที่ร้าน Fighty Jack Truck
อืมมันอร่อยมากรสชาติเต็มๆสุดยอดเลย
Fighty Jack ทำได้ดีมาก
และไปต่อกันที่แนชวิลล์เทนเนสซีนะครับกับอาหารฝรั่งเศสที่ร้าน Crepe Adium Truck
มหัศจรรย์อลังการมาก
Bon appétit
จากนั้นไปที่ฟินิกซ์อาริโซนานะครับลิ้มลองเมนูที่ลันชาลิเบรกับสูตรแบบละตินผสมเอเชียครับ
ผมชอบบุลโกกิเนื้ออืมอร่อยมาก
มันเข้าจู่โจมต่อมรับรสอย่างจังเลย
และสุดท้ายเราไปกันที่นิวออร์ลีนส์ลุยเซียนานะครับกับแซนด์วิชสูตรตอนใต้ที่ร้านโลลาดูทรัคครับ
อืมอร่อยมาก
อืมว้าวยอดเยี่ยมผลงานศิลปะ
ทั้งหมดนั่นและอีกมากมายติดตามชมได้ใน อีทสตรีท นะครับ ความหลากหลายสีสันของชีวิตนั่นหมายถึงอาหารอินเดียครับลองใส่มันลงไปในเมนูแบบอังกฤษดูสิเราจะได้อาหารสุดเท่แล้วก็แสนอร่อยด้วยนะจ๊ะ ที่โตรอนโตออนทาริโอเชฟวิลเลียมแรนดอฟนำอาหารอังกฤษมาผสมผสานกับสกอตติชและอินเดียครับผมแม่เข้าใจคิด
ราชินีเองอาจจะยอมเข้าคิวเพื่อทานนี้ก็ได้
ที่ร้านไฟตี้แจ็คเมนูแนะนำก็มีตั้งแต่แกงกะหรี่ไก่อินเดียบอลลี่วิสเสิร์ฟพร้อมขนมปัง และข้าวบาสมาติพูทีไส้กรอกวิดาลูกับถั่วอบและก็ชีสเชดดาร์จากไอร์แลนด์นะครับรวมถึงไข่สกอตเลิศรสที่ทำจากไข่นกกระทาห่อด้วยหมูสับปรุงรสนะครับ
รสชาติแบบอังกฤษแท้ในอุ้งมือของผมนะครับ
รู้ไหมราชินียอมมาถึงโตรอนโตเพื่อบอลิวิสครับ ใครๆก็ชอบข้าวแกงกะหรี่ทั้งนั้นแหละ
ไปที่แจ็คขอต้อนรับเราเปิดให้บริการแล้ว
อย่าลืมแวะร้านไปที่แจ็ค
โอ้พระเจ้าเหมือนสวรรค์บนขนมปังเลยอ่ะ
เพราะที่แจ็คก็คืออาหารอินเดียผสมกับอังกฤษเป็นอาหารทานเล่นในผับที่ได้อิทธิพลอาหารของอินเดียครับ
ข้าวบาสมาติขนมปังนานสิ่งที่ดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
ระเบิดความอร่อย
อาหารที่ผมโปรดสุดมีในเมนูของร้านทั่วไปก็เนื้อย่างไข่สกอต fish and chips
อาหารแบบอังกฤษแท้จริงต้องที่นี่ฮะ
และมีอาหารโปรดอันดับสองในเมนูคืออาหารอินเดียครับ
รสเผ็ดกำลังดี perfect เลย
ไม่มีอะไรเหมือนแกงกะหรี่อินเดียส่วนผสมของรสชาติไร้เทียมทานจริงๆเลย
ขอเป็นบอลลิวิชค่ะ
ได้เลย
นี่คือบอลลิวิชเป็นแกงกะหรี่ไก่อินเดียสูตรดั้งเดิมจากบอมเบย์อย่างแรกที่ใช้คือไก่ที่เราต้องใส่ลงไปก็คือซอสมาซาล่าหนึ่งในเครื่องแกงที่คิดค้นในอังกฤษก็เป็นมะเขือเทศกระเทียมกะรามาซาล่ามะขามและพริกป่นผัดจนสุกแล้วก็ ข้าวครับเครื่องเทศที่เราใส่ก็คือมะขามขมิ้นผงกะหรี่มันดรัสช่วยเพิ่มรสกะหรี่ไก่ให้แซนด์วิช แล้วก็นานคือขนมปังอินเดียคล้ายแป้งพิต้าแต่เบากว่าและมีมวลน้ำมากกว่าเพราะเห็นว่าเนื้อไก่เริ่มเกรียมแปลว่าได้ที่สำหรับอาหารอินเดียสูตรคลาสสิกขนมปังนานไก่ข้าวและตกแต่งกันผักกาดหอมทอดหอมแดงผักชีสดไรต้าหรือว่าโยเกิร์ตกรีกแตงกวาขมิ้นซอสพริกเล็กน้อยแล้วก็ได้เป็นแซนด์วิชเด็ดของร้านเจ้าบอลลี่วิชครับ
อืมสุดยอดแห่งความอร่อยเลยล่ะค่ะ
อร่อยมากได้รสแกงกะหรี่เต็มๆในเครื่องเทศอินเดียนะคะ
ไรต้ากับแตงกวาทำให้รสอ่อนลงขนมปังนานนุ่มเหมือนปุยนุ่นกดไลค์เลยล่ะค่ะ
ครอบครัวผมทำงานในร้านอาหารมาหลายปีแล้วผมโตมาพร้อมกับมันและกิจการรถขายอาหารก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของธุรกิจร้านอาหารนี่ครับ ร้านไฟที่แจ็คนี่ได้ชื่อจากสุนัขผมเองเป็นพันธุ์แจ็ครัสเซล มียูเนียนแจ็คสูงสามสิบฟุตอยู่อีกด้านแต่นั่นก็แค่บังเอิญนะครับ
และนี่คือฟูทีของร้านไฟที่แจ็คนะครับไส้กรอกวินดาลูและถั่วอบ
ไส้กรอกวินดาลูบริทีนเป็นอินเดียตรงวินดาลูแบบพูทีนในแบบแคนาดาและอังกฤษตรง chips และถั่วอบและตัวนี้ก็คือไส้กรอกซึ่งข้างในเป็นขิงกระเทียมและพริกปีศาจครับ มันฝรั่งทอดที่เราใช้เราทำเองบนรถทอดสองรอบเพื่อกรอบสุดๆ fries ไม่ใช่มันฝรั่งทอดของเรานะครับ chips ก็คือ chips เริ่มหั่นกันเลยสีแดงๆข้างในคือพริกปีศาจเอากล่องมาใส่มันฝรั่งลงไปตามด้วยไส้กรอกถั่วอบสูตรดั้งเดิมชีสจากไอร์แลนด์ขูดและโรยไปจากนั้นน้ำเกรวี่เป็นน้ำซอสที่ออกมาจากการอบเนื้อไส้กรอกวินดาลูบริทีนครับ
อืมไส้กรอกความมันของชีสเยิ้มๆอร่อยครับ
ว้าวเผ็ดจริงจัง
อืมไส้กรอกเผ็ดที่สุดที่เคยทานฮะแต่อร่อยมาก
วันนี้ลองไข่สกอตทอดกรอบแสนอร่อย
ไข่สกอตหมูปรุงรสห่อไข่นกกระทาทอดเป็นอาหารชุดบังคับของชาวสกอตอย่างแรกที่ต้องทำก็คือหมูสับครับและผงมัสตาร์ดเกลือพริกไทยมีสมุนไพรในนั้นเพียบเลยทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นมัสตาร์ดทั้งเมล็ดน้ำมะนาวผิวเลมอนและคลุกเคล้าให้เข้ากันนี่คือไข่นกกระทาต้มสุกใบจิ๋วๆจากนกกระทาครับเอาเนื้อหมูมาห่อรอบไข่ให้แนบแน่นใกล้ชิดนำมาคลุกแป้งอาบไข่เกล็ดขนมปังและโยนลงน้ำมันเดือดสัก เจ็ดถึงแปด นาทีได้เป็นไข่นกกระทาสกอตน้ำจิ้มมัสตาร์ด
ทานไข่นกกระทาครั้งแรกอืมอร่อยจริงๆกรอบนอกแล้วก็นุ่มรสชาติเน้นๆเลยค่ะ
อืมอร่อยมากครับกรอบมากและรสสมุนไพรตัวหมูสับและไข่นกกระทาตรงกลางอร่อยจริงๆ
ไฟตี้แจ็คของดีที่ต้องลอง
เปิดรถขายอาหารต้องมีใจรักครับต้องทำงานหนักด้วยเราทำเพราะเรารัก
อร่อยจริงๆสุดยอดค่ะ
เรามีลูกค้าติดตามมากมายเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าจริงๆ
ฮยาหวัดดีเชฟคนต่อไปเป็นสาว cowgirl ที่เชี่ยวชาญอาหารแบบฝรั่งเศสนะครับผม ที่เนชวิลล์เทนเนสซีเจ้าของร้านบริตนี่แบล็กเชียร์แสดงฝีมือในการทำอาหารฝรั่งเศสพร้อมเสิร์ฟที่ร้านเครปเอเดียมครับ
ขอบคุณ
ถ้ามาเนชวิลล์ต้องมาที่นี่นะคะมันสุดยอดเลยค่ะ
ไปร่ำเรียนคอร์สทำอาหารไกลถึงฝรั่งเศสเมนูเด็ดสุดสร้างสรรค์ของเชฟบริตนี่มีตั้งแต่เครป complete กับไข่ดาวและแฮมสวิตกับ Black Forest เครปสอดไส้ชีสนมแพะปรุงรสและทับทิมรวมไปถึงเป็ดตุ๋นน้ำมันยัดไส้แอปเปิล flambé ในบรันดีและถั่วพีแคนครับ
อืมอร่อยมาก
ร้อนแรงสาวน้อยแสนสวยกำลังเสกอาหารเลิศรสในรถเทรลเลอร์สีแดงนะครับ เอ่อตามเขาว่าครับ
เริ่มเสิร์ฟมื้อเที่ยงเลย
ถ้ามาถึงเนชวิลล์ต้องมาลองเครปที่นี่ครับ
Bon appétit อืมอร่อยจริง
อร่อยมากอาหารฝรั่งเศสเกรดพรีเมียม
ในเนชวิลล์ไม่มีใครทำเครปได้เหมือนฉันแล้วค่ะ
อืมปารีสฝรั่งเศสที่นี่ใครจะเชื่อฮะ
เครปไก่ตุ๋นไวน์แดงพร้อมแล้วเราทำเครปไม่เหมือนใครค่ะฉันชอบเครปเพราะเอามาประยุกต์ได้ง่ายเหมาะกับอาหารสะดวกซื้อมากๆเลยค่ะ
ผมสั่ง The Complete Ham Sweet ไข่ดาวครับ
มันแน่นไปด้วยชีสนมแพะและใบทารากอนและเมล็ดทับทิมค่ะ
บรินี่ทำเครปจากบริตานีฝรั่งเศส
อร่อยมาก ก็เป็นเครป complete ค่ะ
The Crepe Complete ที่แปลว่าสมบูรณ์เพราะมันคือมื้อเช้าสุดสมบูรณ์ค่ะแต่ทานได้ตลอดวันเรามาเริ่มเลยนะคะแป้งเครปตรงนี้ค่ะเป็นไข่เนยแป้งน้ำตาลนมอาจใช้เวลาฝึกหน่อยค่ะแต่พอจับทางได้แค่ตวัดข้อมือเนยเค็มเล็กน้อยจากนั้นก็นำไข่ลงตรงกลางเตานะคะอย่าให้ไข่แดงแตกค่ะชีสสวิสจะขาดชีสในเมนูฝรั่งเศสได้ยังไงคะแฮม Black Forest ผักอารูกูล่าพริกไทยป่นพยายามให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางเพื่อดึงดูดจุดสนใจค่ะ อร่อยจริงๆเชื่อสิพร้อมเสิร์ฟ Bon appétit ค่ะ
อยากทานใจจะขาดอยู่แล้วพระเจ้า สุดยอดเลยอ่ะ
เชียส
Cheers อืม แต่รสแฮมและชีสสวิสอร่อย
ชอบความข้นของไข่แดง
รักเลยรักมากด้วย
ปกติผมจะม้วนครับวิธีทานเคฟของผมเคฟเอเดียม อ่ะ ถุง
ฉันเกิดที่เท็กซัสเป็นสาวตอนใต้แต่กำเนิดสองสามปีก่อนฉันไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสแล้วก็ทำเครปด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกค่ะ ฉันกลับมาซื้อเครื่องทำเครปทำให้เพื่อนและก็ครอบครัวทานทำขายที่ Earth Day Festival จุดเริ่มต้นของร้านค่ะ
ลอล่า
นี่คือ Tie-dye Pearls กับชีสนมแพะค่ะ
Tie-dye Purse ดูแป้งเครปสิคะฉันอบหัวบีดเคี่ยวจนข้นแล้วก็เหลืองจนเหลือแต่แป้งเครปสีสวยดูสิคะสวยงามหลากสีสันเลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆชีสนมแพะมาตีผสมกับน้ำมันมะกอกค่ะทารากอนเกลือและพริกไทยเมล็ดทับทิมให้ความหวานจี๊ดๆและทำเป็นถุงแบบนี้ดูสิคะน่าทานไหมล่ะวางบนเอ่อผักราดน้ำแอปเปิลหมักน้ำส้มสายชูค่ะลูกฟิกที่เคี่ยวจนเปื่อยในบรันดีแล้วก็ไวน์แล้วก็จะได้เป็นเจ้า tie-dye pearl สลัดค่ะแบบนี้
อืม ดูเมล็ดทับทิมสิคะ รสชาติหวานแต่แอบจี๊ดจ๊าดในคำเดียว
ฉันรักชีสนมแพะสดมากแล้วก็ละลายในปากเลยเลยค่ะ
รสหัวบีดเน้นๆ นุ่มลิ้นสด เครปรูปถุงยิ่งทำให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ อืม
ผมสั่งแอปเปิลสอดไส้เป็ดตุ๋นน้ำมัน
เราทำมากกว่าเครปแอปเปิลสอดไส้เป็ดตุ๋นน้ำมัน อันดับแรกนะคะเราจะทำสลัดเป็ดตุ๋นน้ำมันค่ะ เนื้อเป็ดตุ๋นน้ำมันสวยงามน่าทาน เมนูนี้อร่อยที่สุดสำหรับฉันเลยค่ะ น้ำเลมอน ลูกเกดใบไทม์และหนังเป็ดกรุบกรอบที่จะเพิ่มรสสัมผัสกรุบกรอบค่ะ ต่อไปก็เคี่ยวแอปเปิลค่ะ น้ำที่ได้มาก็จะมีรสชาติที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ น้ำแอปเปิลน้ำส้มบรันดี คอนยักไวน์แดง ดูแอปเปิลสิชุ่มน้ำมากเลยค่ะ ชีสกูเย่ด้านล่างเริ่มเกรียมแล้วค่ะ ใส่บรันดีลงไป เผาเหล้าให้กลิ่นกระจายค่ะ ดูสิว่าร้อนแรงไหมนำมารวมกันด้วย ยัดไส้ด้วยสลัดเป็ดตุ๋นน้ำมันยี่หร่าถั่วพีแคน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ รสแบบฝรั่งเศสในแนชวิลล์
อืม สุดยอดไปเลย ได้รสชาติบรันดีเต็มๆเลยล่ะค่ะ
อืม น้ำชุ่มมากฮะ นุ่มลิ้นละลายในปากเลย
ความลงตัวระหว่างเป็ดเนื้อนุ่มกับความหวานของแอปเปิล
เราอุดหนุนตั้งแต่วันแรกแล้วก็ติดใจตั้งแต่นั้นมาค่ะ
เนชวิลล์ต้อนรับเครปเอเดียมดีเสมอค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือลูกค้าเดินมาขอบคุณในอาหารเราค่ะ มันล้ำค่ามากๆจริงๆเลยล่ะ
ความหิวเป็นศัตรูหนึ่งที่ร้ายกาจอ้าว เราไม่รู้มันจู่โจมเมื่อไหร่อ้ออ้ออ๋ออ๋อแต่ยังโชคดีความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว ที่ฟินิกซ์อาริโซนาผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารทีมและคิมคอปจับความหิวโหยใส่กรงด้วยสูตรแบบ Southwest แบบเชฟห้องอาหารเลย
เตรียมเผชิญหน้ากับพลังแห่งรสชาติ
ที่ร้านลานซาลิเบรเราจะพบกับเบอร์เกอร์ไส้กรอกเบคอนเนื้อวัวกับพริกเซราโนเสิร์ฟบน French toast ควียซาดิลสไก่หมักมะนาวกับซอสพริกหวานสูตรไทยนะครับและควียซาดิลสสเต็กบูโกกิเกาหลีกับชีสมอนเทเรแจ็ค
ความหิวจะถูกกำจัดไปโดยไว
ฮ่าฮ่าชอบไหมล่ะความหิวเป็นไงล่ะอ้า โอ้ยโอ้โห ลานซาลิเบรช่วยผมด้วยอ่าฮะ
ผมรักรสชาลิเบและคุณก็จะรักอ่ะ
อืม อร่อยสุดๆเลย
ครัวซาดีนอร่อยที่สุดเลยเลยค่ะ
ผมทิม
ฉันคิมค่ะ
เราคือลันชาลิเบร
เราคือลันชาลิเบรค่ะ
ผมเรียนทำอาหารเพื่อเป็นเชฟ เรานำเอาสูตรพื้นฐานดัดแปลงให้มีรสแปลกใหม่ ปรับเป็นอาหารสะดวกซื้อนะครับ
โอ้พระเจ้าอร่อยเกินไปอะ
ร้านเราดังเรื่องควียซาดิล ถ้าให้ผมเลือกผมก็เลือกมัน ผมเอาอยู่แน่
ฉันสั่งเป็นเบอร์เกอร์ Dulce Diablo แฮมเบอร์เกอร์พรีเมียมเลยค่ะ
Dulce Diablo ปีศาจหอมหวานความหวานคือเราเสิร์ฟบน French toast ขั้นแรกทำชิ้นเบอร์เกอร์ เนื้อและไส้กรอก ลองกานิซ่าคล้ายโชริโซแต่ไขมันน้อยกดแผ่ออกไป ใหญ่โตดีไหมเบคอนรมควันไม้ applewood และต่อไปก็ French toast เราใช้แป้งเทสลิชก็คือนม สาม อย่าง ฉะนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่ไม่ต้องห่วงไป ขนมปัง French toast ลงไปเลย ย่างจนผิวนอกเริ่มเปลี่ยนสี กลิ่นหอมเริ่มอบอวลเป็นใช้ได้แล้วเซราโนอะไรเสริม French toast maple syrup ไง เจ้า Dulce Diablo ทำให้คุณฮึดสู้ความหิวได้อีกหลายยกเลย
อืมว้าวโชริโซในเบอร์เกอร์และเบคอนเป็นหมูหมูและเนื้อสุดยอดเลย
อืมมหัศจรรย์ผมชอบเมเปิลไซรัปในนี้จังเลย
ได้รสชาติเครื่องเทศเล็กน้อยจากเนื้อเป็นมื้อเช้าที่เอาเราอยู่หมัดจริงๆเลยอ่ะโอ้โหเยี่ยมจริงๆ
ก่อนหน้านี้เราเริ่มทุนเปิดร้านอาหารที่แบบว่าเออ
ล้มเหลวอะค่ะ
มันใช่ไปต่อไม่ไหวแล้วเราถกกันเรื่องจะเปิดรถขายอาหารและเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับมวยปล้ำเธอสวยเมื่อใส่หน้ากากโอ้ก็ดูดีกว่าผมแล้วกันแน่นอนครับดีกว่าแน่ๆ
ฉันสั่งเป็นออยไทยอัพ
ตอนนี้เราจะทำ quesadilla ไก่ปรุงรสแบบไทยเริ่มต้นจากทำน้ำหมักเปรี้ยวสำหรับไก่ครับน้ำส้มขมที่มักใช้ปรุงอาหารตะวันตกเฉียงใต้ผิวมะนาวกระเทียมอัดไปเลย เอาให้เต็มที่ออริกาโนเม็กซิกันแห้งจากนั้นก็ใส่น้ำว่านซึ่งเป็นน้ำหวานจากต้นว่านหางจระเข้นั่นเองครับน้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ใส่เนื้ออกไก่หมักทิ้งเอาไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะได้กลิ่นเปรี้ยวๆออกมาจากเตาเลยทีเดียวเราใช้ตอร์ติญ่าสูตร homemade เท่านั้นเราใช้ชีสมอนทาเร่แจ็คเพราะว่ามีรสเข้มข้นหั่นหอมหัวแดงพริกเซราโนซอสพริกหวาน เจ้าเอาไทยอัพ
อืมโอ้พระเจ้าไก่หมักมะนาวเนี่ยอร่อยจริงๆมันชุ่มลิ้นเขาปรุงรสได้อย่างไร้ที่ติเลยเลยค่ะเยี่ยมมาก
ซอสพริกหวานเข้ากันได้อย่างดีกับเนื้อไก่นี่นะครับ
พริกหอมและหัวหอมข้างในอาหารไทยแบบเซาเวสยอดเยี่ยมฮะ
ผมสั่งคนเดียว
ต่อไปจะทำ Korean dill อาริโซนาต้องเจอกับเกาหลี เริ่มจากทำน้ำหมักบูโกกิเกาหลีนะครับเครื่องพริกแกงหมักซอสถั่วเหลืองสาเกหวาน น้ำส้มขนด้วยว่านหางจระเข้ให้หวานหอมใหญ่กระเทียมและจัดการสั่งสอนสักหน่อยพรมน้ำมันงาสักเล็กน้อยด้วยนะครับ มีทั้งรสเปรี้ยวหวานเค็มและเผ็ดนิดหน่อยและเราจะยึดหลักซาเวสเอาไว้เราใช้เนื้อ skirt หมักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแต่ยิ่งนานยิ่งอร่อยตอร์ติญ่าอบเสร็จใหม่ชีสมอนทาเร่แจ็คบน quesadilla บูโกกิเราผมรอเสียงฉาชาอยู่ครับกะหล่ำปลีม่วงเซราโน่ย่างให้สีเนื้อออกเกรียมไหม้เล็กน้อยนี่จะจับความหิวทุ่มและชนะน็อกไปเลย
อืมยอดเยี่ยมค่ะรสชาติดั้งเดิมเหมือนบูโกกิที่เราหาทานได้ที่ร้านอาหารเกาหลีเลยอะค่ะ
ชอบผมก็เกลียดเนื้อนะครับอร่อยจริงๆเลย
หอมมันชีสเยิ้มทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในคุเอซาดิน
<laughs>
ลันชิลเบรปล่อยพลังความอร่อยใส่คุณแล้ว
ทีมและคิมพวกคุณสุดยอด
ครั้งหน้ามาฟีนิกซ์อย่าลืมแวะมาลันชาลิเบรให้ตอมรับรสคุณได้ปาร์ตี้กันอย่างสุดเหวี่ยงไปเลย
ตอนเป็นเด็กแม่ไม่ให้ผมทานอาหารเลอะเทอะแต่โชคดีแม่ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ครับ ที่นี่นิวออร์ลีนส์ลุยเซียนาคู่สามีภรรยาจับมือกันสร้างสรรค์แซนด์วิชโฮมเมดพร้อมเสิร์ฟในสูตรชาวใต้แม่สุดยอด
จิตวิญญาณฉันถูกปลุกขึ้นมาฮาเลลูยา
ที่ร้านโลล่าดูทรัคขนมปังฝรั่งเศสอบใหม่ถูกแต่งตัวด้วยหมูตุ๋นหมักเบียร์ครับ fries น้ำมันเห็ดและก็ของดองสูตรเด็ดหรือจะเป็นมะเขือเทศเขียวทอด บี อาร์ ที กับแยมรสเบคอนหรือเมนูติดดาวอย่าง hot mess กับชีสพิเมโต แฮมอบและมายองเนสครีโอ
จะนี่คือ hot mess ทานแล้วเลอะเทอะ
ครับแม่ ดีใจที่แม่ชอบรายการ ครับผมจะเช็ดปากด้วยครับแม่ และเก็บกวาดห้องด้วย ว่าไงนะแม่ดูอยู่ตอนนี้เหรอโอ้ ขอโทษครับแม่
คิวที่สิบสอง
อืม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 สวิตเลิศ
อร่อยสุดเท่าที่เคยทานสุดยอด
ผมคิด
ฉันนิลี่
และนี่คือโลล่าดู
พร้อมเสิร์ฟอาหารสะดวกซื้อสู่ตอนใต้
อืม
อืมว้าวมหัศจรรย์ผลงานศิลปะ
แยมเบคอนหวานอร่อยมะเขือเทศเขียวทอดสุดยอดเลยค่ะ
ฉันคิดว่าลูกค้ายอมมือเลอะเทอะจะได้อารมณ์แบบย้อนไปสมัยยังเด็กอยู่นะคะ
ถึงฉันดูเรียบร้อยไม่หมูมามแต่ก็เจอนี่มันก็ไม่แน่นะคะ
คิวที่สิบแปด
สวัสดีชื่อว่ามาเธอทรัคเกอร์
เวลาพูดต้องระวังอย่างมากเลย
ขอเสนอเจ้ามาเธอร์ทรัคเกอร์ เจ้าแม่แห่งแซนด์วิชทั้งปวงหนึ่งในตัวละครหลักคือหมูส่วนไหล่ประโคมเครื่องปรุงสูตรลับลงไปให้ทั่วครับ ปิ้งเนื้อไหล่ของเราให้สีทองสวยงามได้เวลาทำน้ำซุปสำหรับตุ๋นไทม์ป่นและผมเป็นนักดื่มเบียร์จะใส่เบียร์ดำด้วยซอสพริกน้ำส้มสายชูหมักอ้อยและเทน้ำซุปลงไปให้ท่วมชิ้นเนื้อหมูของเราจากนั้นก็ยัดเข้าเตาอบ โอ้โหน่าทานจริงๆเนื้อหลุดจากกระดูกเฟรนช์ฟรายหน่อยไหมใส่ลงทอดจนสีสวยดีน้ำมันทรัฟเฟิลให้กลิ่นหอมน่าทานครับพาเมซานพาสซี่เราใช้ขนมปังฝรั่งเศสนิวออร์ลีนส์มายองเนสครีโอเมล็ดมัสตาร์ด horseradish ให้รสจี๊ดกับแซนด์วิชและประกอบร่างเลยเนื้อหมูผสมกับเนื้อหน่อยเนื้อวัวอกที่เพิ่งอบเสร็จครับชีสโพโบโลเนื้อหมูในแซนด์วิชเนื้ออกอยู่บนเนื้อหมูเฟรนช์ฟรายน้ำมันทรัฟเฟิลแตงกวาดองโคลสลอจะให้รสสัมผัสกรอบและตัดกับรสเนื้ออย่างแน่นอนครับอร่อยแน่ๆ
อืมยอดเยี่ยมเลยเนื้อนุ่มลิ้นแตงกวาดองก็อร่อยมากๆ
อร่อยโคสลอกกรอบมันชีสเยิ้มๆอืมโอ้พระเจ้าอร่อยมากแก๊งสิบล้อรักแน่แต่ฉันขับรถไม่เป็นน่ะ
นี่คือโลล่าดูโลล่าทู
โลล่าดูคือรถขายอาหารที่เป็นร้านอาหารกำลังปรับปรุงอยู่ในขณะนี้ครับ
เรายุ่งมากจนไม่มีเวลาขยายห้องอาหารเราก็เลยเปิดรถขายอาหารซะเลย
ทุกอย่างคือคนละครึ่งคุณมีหน้าที่คุณก็ต้องทำฉันมีหน้าที่ของฉันบางครั้งคุณอาจจะต้องทำมากกว่าฉันแต่นี่เป็นครอบครัวนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดี
นี่คือเบคอนมามาเลด บี แอล ที มันอร่อยมาก
เชิญอร่อยอร่อยไปกับเมนูเบคอนมามาเลด บี แอล ที และมันจะทำให้คุณเอ่อไม่รู้สิคุณโอเคไหมแต่มันเลอะเทอะมากๆเลย <laughs> เรามาทำแยมเบคอนลองนึกภาพเบคอนหนืดๆน้ำตาลน้ำอ้อยไทม์น้ำเชื่อมเพื่อเพิ่มความหวานเราจะใส่ไวน์แดงนะคะโอ้โห ลงในหม้ออืม อืม ในหม้อกำลังปาร์ตี้มาเลยเลยค่ะนี่คือมะเขือเทศเขียวผลเต่งเชียวคลุกแป้งอาบไข่ขาดไม่ได้ในเมนู บี แอล ที ขนมปังนี่ใช้ฟอกาชาเราอบขนมปังเองใหม่ทุกวันเลยเลยค่ะมายองเนสครีโอมะเขือเทศเขียวทอดตกแต่งแล้วก็นำไปปิ้งบนเตาแบนพระเอกของเมนูเบคอนเหนียวหนืดเบคอนมามาเลด บี แอล ที
มันอร่อยมาก
หอมกรุ่นกรุบกรอบรสมันของเบคอนเข้ากันดีกับรสหวานของแยมสุดยอดมากๆ
มะเขือเทศเขียวทอดเป็นสัญลักษณ์ของอาหารใต้ค่ะอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วล่ะค่ะสุดยอด
Hot Mess ขอบคุณนะคะ
แซนด์วิชในตำนานของเรา Hot Mess ตั้งชื่อตามภรรยาของผมเอง
ฉันเป็นคนคิดชื่อ Hot Mess เอง <laughs>
พระเอกของเมนูนี้คือชีสพีเมนโตมายองเนสพริกไทยดำมัสตาร์ดป่นครีมชีสชีสพีเมนโตสูตรของเราเป็นสูตรที่ถ่ายทอดมาจากแม่ของผมนะครับดูความนุ่มฟูของชีสและนางเอกของแซนด์วิช Hot Mess ก็คือแฮมอบนิวออร์ลีนส์และนี่คือขนมปังฟอกาชาที่เราทำเองครับผมจะใส่ชีสพีเมนโตเมื่อครู่รับรองว่าอร่อยแน่มาโยครีโอแฮมและชีสพิเมนโตมะเขือเทศฝานแตงกวาดองจะเพิ่มรสเปรี้ยวให้เล็กน้อยนะครับ baby green ได้แล้วเจ้า Hot Mess เตรียมตัวเลอะเทอะได้เลย
วิเศษมากแฮมก็อร่อยมาก
ชีสเลิศนุ่มลิ้นและมันเยิ้มเลย
แตงกวาดองเปรี้ยวนิดๆกรอบด้วยขนมปังฟอกซักก็สุดยอด
แซนด์วิชอร่อยที่สุดที่เคยกิน
เลอะเทอะทานไปครึ่งหนึ่งโดยอีกครึ่งหนึ่งเลอะบนเสื้อ
เราว่าเราทำให้คนในเมือง happy ได้นะคะ
อืมชีวิตดีสุดๆ
เราให้ทั้งความอร่อยรอยยิ้มและครอบครัวด้วย
เราอยากทานทุกเมนูเลย
ทุกเมนูที่ร้านคืออร่อยเหาะ
เหนือคำบรรยาย
มาอุดหนุนกันนะ